โอปอได้ปูเบิกราบปูว่างไปจ้าปูว่างไหมครับปูว่างแล้วว่างแล้วโอ้วันนว้นว่าจะโทวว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 วรวิจมาวนวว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 อวววววววรวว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 วรวววววูวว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 วยวว่วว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 ว่ว่ป ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาเอกเนาะใช่ใช่ไหมครับปู่แค่ลูกเออจบก็นอนแล้วหลายปีแล้วโอ้ <c oughs> นึกว่าโทรผิดเบอร์ไม่ไม่ไม,ไม่ไม่เสียดไม่เสียดไม่เสียดอ <c oughs> อันสิขอสูตรเต็มปู้แม,ม่จ้าพี่ว่าปู่ว่าอะไรนะวันนั้นมีสิบสองหางอบอก อะไรนะเรื่อง,อองเ่ห์เล่เหรอครับปู่ครับแล้วว่า,วายัางไงอยากจะเพิ่มเติมก็มีเอฟซีเขาขอมานะครับปู่อ่าสูตรเต็มครับปู่ครับอยากได้สูตรสิบสองหางปู่ครับผมเดี๋ยวหาก่อนทำแล้วถึงว,ว่าจะโทรมาครับเอา ปู่ครับสูตรสูตรนี้นี่คือปู่ได้มาเนี่ยสามสิบสี่สิบปีแล้วใช่ไหมครับก็นับเอาต,ตั้งแต่สิบสี่ศูนย์อืมสี่ปีแล้วครับจังหวะบังเอิญที่ว่าปู่ขับแท็กซี่อยู่แล้วเขานั่งแท็กซี่เขาเลยให้สูตรปู่อย่างนี้แหละครับใช่คือมันวันนั้นวันนั้นเป็นวันอ่า ที่เขาไม่เอารถเขาเขาบอกว่าเขาขี้เกียจแต่ไม่เชื่อผมคิดว่ารถจะไม่เกียมากก็จะนั่งแท็กซี่เอาขี้เกียจเอารถออกมาโอ้ครับให้เลยมาเรียกแท็กซี่ครับไปเรียแล้วแล้วก็มาเจอรถปู่นี่แหละรถดับเบลเอครับผมดับเบ้ลอแต่เขาอาัดแอร์ใส่ดีครับอ่าแต่อันนี้ออนแอร์หรือยังออนแอร์แล้วครับปู่ครับโอ้โหครอครับผม คงไม่คงบอกธนาคารไม่ได้เนาะน่าเกียดเนาะมันดูไม่ดีเนาะใช่ครับปู่ครับเพราะว่าเขาก็ถ้าคือบังเอิญวันนั้นฝนตกแล้วมันติดครับนี่นเ,เ,เลยนั่งคุยกันไปถามถามทุทกสุขกันนี่แหละเรื่องเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละครับผมเปีนั้นปีศูนย์ั่นอ,อ่ะปีฟองสบู่แตกอ่าก็ทักษิณเนี่ยอะไรช่วยอะ่ะครับอะไร ก็คุยกันไปก็มาค่ะค่ะอันนั้นพูดว่าเฮฟังแนวเทียนึงเหอเออรอเนาะเพาะพอดทีวันนั้นเป็นวันไหวออกด้วยโอ้หวมือไหวออกอ่าเอ้าบว่าคนเราก็เอาังอาศัยทางรัฐทางรับไปว่างเราก็พูดอย่างนี้ครับผมอ,อ่เออเออเพียงโชคขานรถตลี่ไว้สักใบเผื่อโชค ดีก็จะได้แก่ขัดแก่จนมั่งอ,งอะไรอย่างเงี้ยเราก็พูดไปครับผมของี่ชอบเล่นลอตเตอรี่หรือไมันางไรก็ก็เอาอยู่เหมือนกันครับก็ว,ว่าณเงี้ยแหละเอาอยู่เลยแหละครับปูสูตรนี้อ๋เอาอยู่เลยแหละครับสูตรนี้แต่วันพอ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 ูดอย่างนั้ยเขาก็บอ,อดีผมมีสูตรทำเหมือนนัที่เขาว่าเอกว่ามันเป็นสูตรเป็นสูตรทา หมายความขัดสอบข,ข้างล่างนะมันจะเข้าข้างล่างแต่ว่ามันก็ไปบนบ้านอะไรมั่งก็มีครับแต่พี่อย่าไปเล่นเยอะนะเขาเขาว่างนั้นแหละโอ้ครับผมอ่าเขาก็เลยอ่าเนี่เขาก็เลยอ่าพอดีเราก็มีกระดาษเดี๋ราก็ทําให้ดูอืมพอทําทให้ดูเสร็จแล้วเขาก็บอกผงคมไม่ตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันจะมาบ่อยมากเพราะว่า พอไปถึงที่ทำงานเขาก็ลงทีนี้เราก็ขับรถไปเลี่ยแหละพอพอถึงเครื่องใบประเดีเรวก็เลยมีโอกาสเข้ามากินข้าวในบ้านเข้ามาบ้านก็เลยก็ข้าเลยผ่านผ่านแม่บ้านถามว่าเออแล้ววันนี้ไม่ซื้อมาก他เขาเหรอ ก็วัดนีตัวอารทำสูตรให้ก็จะลองดูอยู่เหมือนกันค,ครับจดๆไปให้ตรตเขาก็ไม่ได้จดงหมดทั้งสิบสองตัวเนาะเราต้องยื้อนานจะไปกลับมาต้องอยู่ประมาณนี้แหละประมาณแตัวอะไรให้ให้แม่วานไปส่งเข้ามือให้มันจะใกล้จะออกแล้วเขาว่าทอนใบมันก็ซื้อยากครับไปก็เลยไปซื้อให้ไปซื้อถ้ากวัรออกมามัน วันนั้นจำได้ว่ามันมันได้อะไรอ่ะได้แม่หกสองข้างบนแม่หกสองข้างบนแล้วข้างล่างอ่ะมันมันได้อะไรเพราะว่ามันถูกทั้งบนทั้งล่างค่ะโอ้อแคว่าสูตรแม่ลนะคะไม่หนีน้เนาะครับแอ่สูตรนี้แหละ,ะแล้วก็อ้ยดีใหให,ใหญ่เลยแล้ว จากนั้นปู่ก็ทํามาเรื่อยเลยใช่ไหมครับปู่ใช่ใช่ทำมาเรื่อยแล้วก็ก็มาไอเรื่องว่าส่งลูกจบเรือนเนี่ยมันมันก็ไม่ใช่ว่าเราหาเงินด้วยเออนางก็ชจียกันไปคือมันหลังจากมุงมามันก็หลังจากรก็ดีขึ้นมันก็ไม่ใช่ว่าแต่นันยังจะรอก็ก็คือว่ามันมันมาช่วยครับปั่นี้มาช่วยโถูกถกเลขถูกเลขมาช่วยนะปู่เนาะ ถาาความฝืดเครื่องที่โอ้ลองลองคิดดูยดยไม่มีทุนอะไรอ่ะลูกชายรอเรียนหมาอะไรลูกสาวเรียนหมาอะไรัรบแล้วลูกคนเล็กเรียนอยู่ในกรุงเทพลองคิดดูแล้วกันครับผมก็เวันนึง <c oughs> ได้ตำรวจห้าร้อยบาทก็ไม่พอใครอยากกินข้าวอย่านี้ไอ้กรุงเทพบอกโอ้สู้ในกรุงเทพตั้งหลายปีนะครับ เป็นไงครับปู่สูตรสูตรได้ยังครับปู่ครับก็ถึงว่าหาอยู่เนี่ยมันไปไหนอ่ะทำให้ให้แล้วนะะครับผมติดภารกิจมาชนบุรีคืนนั้นเลยครับปู่เออเอากาย่างนี้แต่ว่าถ่ายรูปไว้อยู่ครับผมส่งเข้าในอ๋อส่งเข้ามาแล้วโอเคโอเคปู่เดี๋ยวเดี๋ยวลูกจะไปคัดลอกออกในนั้นออกมาก็ได้ครับ ในไลน์ได้ไหมอ่ะได้ครับได้ครับได้ครับปู่ครับโอ้ไม่รู้โอ้รู้ว่าโจมมหาเราโอ้โหปู่ปู่ส่งเข้ามาให้ผมแล้วเหรอครับผมยังยังยังยวงสีส้มเ่อมันไอ้นี้มันมันวางสายมันต้องวางสายก่อนช่ได้ครับอ๋อเดี๋ยวถ้าถ้าถ้างั้นเดี๋ยวปู่ ส่งมาให้ลูกก็ได้นะครับส่งตอนนี้ถ้าพูดได้ออโอเคครับเดี๋ยวผมจะวางสายให้นะครับค,คุยได้เวลาแล้วก็าอาอธิบายที่มาที่ไปของมันเขาใจญ่แล้วครับผมคือเอซี FC ที่ฟังอยู่ก็อาจจะสนใจมากก็มีเพราะว่าทำไมทุกวันนี้มันก็ตัวนี้เขามาเป็นที่หวังของของคนส่วนใหญ่อะเนาะอ่านะ น,นี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับพระธุดงชัย,ยภูมิค่ะแคบไว้จดไว้ค่ะพี่น้องมีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการราับชมชอบค่อยตามภาภมากรบพานเรืยๆค่ะ